งามขนาดเลยพี่น้องน้ำมันขึนมาเลยงามๆเยาสิย่างลูกปุ๊นะย่างได้ไุนะงาขนาดเลยนี่ ทิบสองเซลอากาศดีดีิ่มขยับเขมาที่16องศาแล้วเนาะตอนนี้เนาะขย,ข,ยขยับขยับขยับเขมาละ สบายดีสบายดีทุกคนนะ้ามาพอกันไหมอันนี้ก็เป็นคลิปโตจากคลิปที่แล้วน,<า>นเนะาเนะเป็นนักท่องเที่ยวนะี่ก็เป็นการยานนะเสียดเสียดสายยินดีด้วยอากาศเปรี้ยงนะ้อ สินิดน้อยเขาเจ้าลงไปทางลุ่มนี้ก็หลายนี่ก็เอาสินอย่างมานะเนาะคนที่เขาเรียมมาเห็นเด็กน้อยเมื่อกี้นะก็เ,เจ้าสิลงไปทางนี้ลงไปเบิ่งนี่ก็จะเป็นทะเลบนอีกเมืองหนึ่งนะต่อต่ต่อเขตของเมืองหน<อ>ึ่งลนะอันนี้นะ ว่าอันนี้มันเป็นเสาเสาอันเขตเดนนะ่นเนาะนักเขตเดน่นคือแบบคือคือลาวกับเขาเอื้นนะ่ะคือ,อยุทธาเคจรล่าก,ลก็ไปนองบกแบบนี้นนะต้อต้อกันนะเป็นบ้านเป็นบานนะนะ้านน,น,นะน,น,นะนนั่นีองนะเมืองเนาะวันใดๆกับเตลามันนั่นก็ทะเลนะมีทะเลนะนะสมีสมบูรกับทะเลโตมี ตัวนั่นกามเนาะเป็นคนกับสีหูซึ้งไล่หลายๆเนาะโกงเมืองนนหนึ่งไงน้เนอเัางย่างโค้งโค้มาเห็นบ่ตัวที่ว่างูนหินดำๆมันเนาะมันเป็นฮานอาหารทรายทะเลคนหลายนอ้อขี่รถไปออกจำลังกากับฮันหนาทีเนาะวนันหน้าทีขี่ไปติตโตกันเนี่ยภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนงานออกกำลังกาย กุลกระสิหลายๆเลยเนาะอากาศดีบริเวณอันนี้เป็นบริเวณเงียบๆาเจะนั่งอยูนะ ยางกลับไปกลับมาได้หลายลักเติบนะเดี๋ยวซีมี้เดี๋ยวจะเอาแต่แก้านัง่งเดี๋ยวซีลงไปฮันนะลงไปฮันนะลงปีนนะเดีน <c oughs> <c oughs> ๋นี่ปีนเอ้าปีนกำแพงอะนะ่ะเนาะถ้าจนไผ่ปีนนี่เนาะกระบอกสูบบ่สูง, <c oughs> สงย่างลงประมาณนี้ศอกมุม ว่าครั้งแรกเลยยางมานี่ยเอองามขนาดเลยพี่นอ้องน้ำมันขึ้นมานี่งามงามเดี๋ยวสิาจย่างลงกคุณเนาะย่างได้พี่นนะ้องงามขนาดเลยเนี่ยสิย่างโตโต,โตเสื่อมกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางลง นะได้เห็นให้ทุกคนได้ไปเห็นอากาศดีๆทะเลงาม,งามนะมายู่ใส่ต่างเทศยู่ใส่กะได้เห็นนะผมเมืองนี่เนี่ยโอ้ยงามดีเนีย่ยมาอาจจะลำบากหลยเนานะ นนะงงเรียกยางยางส่ c, งลงมาส่งลงมา,งงมาบู้กับเจ้าลงทางไหนเนาะยางมากเลย <c oughs> หเห็นตูดนี้ที่ว่าเป็นน้ำทะเลมันซัดขึ้นมาเนาะตัวนี้เนาะประมาณนี้ยางดิดนี้ก็ติดกับสปินเดอร์พี่น้อง ห่างจากเมืองปารีสมากอะ่ะอันนี้อยู่ภาคใต้เนาะทะเลภาคใต้เมืองเบริสเป็ดลอยลักเนาะห่างจากเมืองปารีสติดกับเสเดนสสปรินนั่องจากสปนินเน,เนะหาะตัวเฮายืนเมื่อกี้ก็เป็นทะเลของเมืองหนึ่งอีกอันนี้มันโตมันโตเสื่อมกันเนาะ

ใส่เกิบอันใส่เกิบอันนั้นมาเนาะใส่เกิบอปีนภูเขากันกันมืน่นนะอ้ยงามดิหินหินหินคือแบบคือหินผู้หินผาเลยเนาะหินเนยนะ ngàn đây tụi thì họ đem mang một bà phải cho lông thang đáy nó, superman đi nó. cho superman thì nó có cho lông nó lại chút Hãy 对的呢。 บีรยากาศดีดๆสาทุกคุณมานั่งครับวิตามินเนาะจากแสงพระอาทิตย์พระอาทิตย์ทองค์พระองฟ้าระเจียมใสจากเงียบหายผู้หิงลายเรือแล้วเนาะดูว่าพื้นทีสูงหรืสูงนะบนบนี่ินต้องขาด จะยินเสียงเสียงทะเลนะเสียงคลื่นทะเลผมต้องึัญญางมาหลายแล้วอันนี้ก็ยัางทุกศอกทุกมุมเนาะอันนี้ก็สิยางลงมาจากทึงจากทึงเนาะสิย่างลงมาสัางลงมาเลยเนาะประมาณนี้ทุกศอกทุกมุมทันสิบเป็นตัวีนน้ำขึ้นนะจะสิกลุ้มเล็กไว้เลย Oi. Sí. <laughs> อยู่ปลารีสมาเที่ยวเดอ้อเชิญทุกคนมาเที่ยวเนะรับรองรับรองทะเลอยู่นี่งามสุดๆจากปลารีสมาแปดร้อยแปดร้อยลักเนาะ นี่ก็จะเป็นโซนลุ่มนะโซนลุ่มเชี่ยว n h à n มากงามเลยาักนะทุกคน n n มากนะเป็นสีเป็นนี่ตรงนี้นะงามงาก Xôn lụm đó Xin nhặng mà Làm đê ทะเลเรเริ่มขึ้นแล้วนะเมื่อวานเมื่อาี้โซนนี้ให้ทุกคนเบิกกันนะ ่น آ, งามขนาดเลยเห็นปะนี้ห้อยน้ำน้ำมันขึ้นมาเน,ะนาะงาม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 ,งามที่น้องอนนี้ก็กไประมาณสองโมงนึงแล้วนะสะองโมงไปตอนนี้ก็สี่โมง งา่งามง่ายง่ามเดี๋ยวสิได้ขึ้นไปแล้วเนาะว่าหูสึกวะขื้นมันมาแห้งแล้วนะน้ำมันขึ้นมาพีนคอยน้ำมันสักเด็ดต่อ อยู่ทึ่งคุณเนาะโอ้สีเฮายงามมางามน้ำคืนมนก็ขคืนมาอดพิ่แ้วเนาะเดี๋ยวเดือนอกน้ำลงให้งามคนนี้้วจิเก็บภาพมาฝากคนเป็นเห็นน้อยนะคื็เหินน้ำน้อย ขึ้นไปก็นนะจะขึ้นไปอยู่ทึงตอนนี้ก็ฮอดเวลากลับบ้านแล้วดังนันก็ขอ,อกอบแจน้ำทุกคนเด้อที่เข้ามาบึงคลิปนี้จนจบเนาะดังใดก็ผิดพลาดประกันใดก็ขอโทษขออภัยน้ำมานดะอยู่ทีนี้เนาะดังใดก็ ขอฝากกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปตโตไปนะบ๊ายบยแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อทุกคน